ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
ฮอดเดือนสี่ ให้พากันเก็บดอกจาน สานบั้งไม้ไผ่เสียบดอกจิก ข้อความนี้ได้กล่าวถึงชาวอีสานแต่เก่าก่อน เพราะดอกจิกดอกจานจะบานราวเดือนสาม ชาวบ้านจะเก็บดอกไม้เหล่านี้มาร้อยเป็นพวงมาลัย เพื่อตกแต่งศาลาการเปรียญสำหรับจัดงานบุญใหญ่คือ บุญผะเหวด หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปคือบุญมหาชาติ เป็นประเพณีบุญตามฮีต12ของชาวอีสาน วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังจะพาท่านผู้ชมไปร่วมงานบุญผะเหวด หรืองานบุญมหาชาติของชาวชีทวน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นงานบุญที่ชาวชีทวน ยังคงอนุรักษ์วิถีชุมชนดั้งเดิมเอาไว้ให้ชนรุ่นหลังได้สืบสานต่อไป บุญผะเหวด เป็นการออกเสียงตามสำเนียงของชาวอีสาน ซึ่งมาจากคำว่า พระเวท บุญผะเหวด เป็นการจัดงานบุญเพื่อรำลึกถึงพระเวสสันดร ผู้บำเพ็ญทานบารมีอันยิ่งใหญ่ ก่อนจะมาเสวยชาติ เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติต่อมา หัวใจสำคัญของงานบุญผะเหวด คือการเทศมหาชาติ 13 กัน ในฮีต 12 ของชาวอีสาน ถือว่างานบุญผะเหวด เป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในฮีต 12 นิยมจัดกันในช่วงเดือน 3 ถึงเดือน 4
บุญพระเวทของบัญชีทวนเรานี่ก็มันก็เหมือนกับทุกๆแห่งทั่วไป แต่ว่าประเพณีของบ้านชีทวนเราพอถึงหน้าเดือน 4มาเนี่ยจะต้องทำกันเป็นประจำคือถ้าไม่ทำละบางแห่งก็ว่าถ้าไม่ทำบุญพระเวท บางทีก็อาจจะทำให้เกิดฝนแรงอะไรทำนองเนี่ยนอกเหนือจากบุญบั้งไฟเดือน 6แล้วบุญมหาชาติก็ถือว่าเพราะว่าฝนโบกขรพัด ที่ตกลงมาเมื่อครั้งพุทธกาลก็ดีเมื่อครั้งตอนเป็นเวสสันดรนี่ก็ดีถือว่าเป็นฝนโบกขรพัด ที่ทำให้เกิดเป็นสิริเป็นมงคล ดังนั้นเราจึงทำบุญพระเวทกันแล้วก็ฟังเทศตลอดวันให้จบทั้ง13กันมีกระทั่งความปรารถนาว่า เกิดชาติหน้าต่อๆไปจะได้เกิดร่วมกับศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร
ชาวชีทวนยังคงรักษาประเพณีเก่าก่อนในการจัดงานบุญผะเหวด คือมีวันโฮม และวันฟังเทศ วันโฮมหรือวันรวม เป็นวันที่ต้องร่วมมือร่วมใจกันของคนในชุมชน เพื่อการเตรียมงานเทศมหาชาติ มีการจัดตกแต่งศาลา หรือสถานที่ที่จะใช้จัดงาน เตรียมเครื่องสักการะ ดอกไม้ ธูปเทียนข้าวตอก ข้าวพันก้อน และเครื่องคาวหวาน สำหรับผีเปรต รอบๆศาลาจะมีการแขวนผ้าผะเหวด เป็นเรื่องราวของพระเวสสันดร ตั้งแต่กันที่ 1ถึงกันสุดท้าย และสิ่งที่ขาดไม่ได้ ในงานบุญผะเหวดของชาวอีสานก็คือ ข้าวปุ้น หรือขนมจีน ต้องจัดเตรียมไว้ให้พร้อมสำหรับแขกค่ะ
บุญพระเวทถ้าจะพูดตามภาษากลางเขาเรียกว่าบุญมหาชาติ มหาแปลว่าใหญ่ ชาตะแปลว่าการเกิดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นชาติสุดท้าย คือมาเกิดเป็นพระเวสสันดรก่อนที่พระองค์ท่านจะได้มาตัดเป็นสิทธัตถกุมารออกบวชเป็นพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการบำเพ็ญบารมี ชาติสุดท้ายนะพรจึงได้ชื่อว่าเป็นบุญมหาชาติ และภาษาบ้านนอกเขาเรียกว่าบุญพระเวท บุญพระเวทเทศมหาชาติ หรือไปกินข้าวปุ้นเอาบุญพระเวทเทศมหาชาติ ในนี้เป็นประเพณีดั้งเดิมมาตั้งแต่ช้านานแล้วเป็นประเพณีของชาวอีสานของพวกเราจะต้องทำกันทุกปี เพราะว่ามันจัดอยู่ในประเพณีฮีต10ของ2ของ14นะฮะฮีต12ของ14อย่างเดือน4ก็เป็นจารีตประเพณีต้องทำบุญพระเวทหรือบุญมหาชาติดังนั้นจึงได้ทำกันมาเป็นประจำ เมื่อมีการทำบุญมหาชาติก็ต้องมีข้าวปุ้น หรือภาษาใหม่เขาเรียกว่าขนมจีนข้าวปุ้นนี้เป็น อาหารพื้นบ้านคือทำแล้วไม่ต้องไปซื้อทางอื่นเขาเอาเรียกว่ามีข้าวปลาอาหารของบ้านเราทำกันเป็นข้าวปุ้นขึ้นมาแล้วก็ข่าวพี่ข่าวน้องนิมนต์พระมาหาปูหาปลามันทำน้ำยาข้าวปุ้น กินแล้วมันก็อร่อยอร่อยดีนะ
ในตอนบ่ายๆของวันโฮมจะมีพิธีอัญเชิญพระเวสสันดรเข้าเมือง ชาวชีทวนจะกำหนดเอาทุ่งนาใกล้ๆชุมชนสมมุติเป็นที่ประทับของพระเวสสันดรพระนางมัตสี โดยจัดให้มีขบวนช้างทรงไปรับเสด็จ เลียนแบบในเหตุการณ์ที่พระเจ้ากรุงสนชัยเสด็จไปรับพระเวสสันดรเข้าเมือง เริ่มด้วยพระนักเทศแหล่เชิญพระเวสสันดร ลั่นค้องกลองเริ่มขบวนแห่ ขบวนจะประกอบด้วยพระพุทธรูปนำหน้าขบวน ตามด้วยเสลี่ยงพระเถระ และเสลี่ยงของพระเวสสันดร ผู้ร่วมขบวนแห่จะถือกิ่งไม้ หรือดอกไม้คนละกิ่งสองกิ่งติดมือไปด้วย ขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง ไปยังสถานที่นัดหมายของงานเทศมหาชาติในครั้งนี้คือ วัดศรีนวลแสงสว่างอารมณ์ วัดที่เป็นศูนย์รวมของชุมชนชีทวนค่ะ
ในสมัยโบราณนั้น ปกตินะเขาก็ ยึด ตาม วัฒนธรรม ของพี่น้องชาวภาคอีสาน ต้องปฏิบัติกันเป็นประจำกันทุกปี แต่ในปัจจุบันนี้บางหมู่บ้าน ในภาคอีสานนั้น ก็รู้สึกว่า จะยังไม่พร้อมที่จะทำแต่ในชีทวนตำบลชีทวนและอำเภอเขื่องในเนี่ยจังหวัดอุบลเนี่ย จะทำบุญพระเวทกันทุกปี ในอดีตการที่ผ่านมานั้นเมื่อถึงบุญพระเวทเนี่ย จะให้พี่น้องประชาชนมาเตรียมสถานที่ แล้วจะมี การปลูกผามหมายถึงที่จะนิมนต์พระมา แล้วให้มา จำวัดอยู่ที่นี่สักคืนหนึ่ง แล้วก็มีพี่น้องญาติโยม มา ถวายภัตตาหารเพลภัตตาหารเช้า ในถึงวันก็จะมีการแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองนี่ ในสมัยโบราณนั้นก็ ปฏิบัติเหมือนกันกับทุกวันนี้แหละ
วันที่สองของงานบุญผะเหวดบ้านชีทวน เป็นวันเทศมหาชาติทั้ง 13 กัน เริ่มต้นตั้งแต่เช้า ชาวบ้านจะไปรวมตัวกันกลางหมู่บ้าน ทุกคนจะถือกันเทศที่จะถวายมารวมตัวกัน กันเทศของชาวบ้านชีทวน เป็นกันเทศที่มีการแจ้งล่วงหน้าว่า หมู่บ้านไหนได้กันอะไร
วันหนึ่งก็เทศตามกันที่ใส่มาบางองค์อาจจะเทศสองกัน บางองค์อาจจะเทศสามกันบางองค์อาจจะเทศกันเดียวก็กลับบ้านตัวเองนะครับการใส่พระนี้มันจะไม่ใช่ใส่พระในตำบลชีทวนอย่างเดียวไปใส่พระนักเทศจากหมู่บ้านอื่นๆอยู่อำเภออื่นจังหวัดอื่นก็มีนะครับใส่มา ครับครับครับ แล้วก็ การที่จะใส่ ซองถวายพระ ก็ต้องดูว่านี่คือเทศอะไร มาจากไหนไกลหรือใกล้ถ้ามาไกลหน่อย ก็ให้ท่านไม่เสียเที่ยว นะครับให้คุ้มค่าครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ทุกอย่างต้องใช้งบประมาณนะต้องใช้งบประมาณเพราะฉะนั้นบุญพระเวสชีนวลจึง ทำให้มี ทอดผ้าป่าด้วย ทอดผ้าป่าด้วยแล้วก็มีกันต้นด้วย กันต้นปีนี้เป็นกันประวัติศาสตร์คือมีถึง69กันต้น นะครับ มี69กัน พี่น้องประชาชนมีการสนับสนุนมีศรัทธามากนะครับ กันต้นนี้ใส่อย่างน้อย18ร้อย อย่างมากเท่าไหร่ไม่อั้น นะครับเพราะฉะนั้น ปกติเขาไม่ได้ใส่18เขาใส่20เขาใส่ 2,000 2,000 นี้ถ้า69เอา 2,000 คูณไปเท่าไหร่ บางต้นจะมีถึงหมื่นบางต้นมี 8,000 5,000 6,000 นะครับมันเป็นลักษณะนั้น พี่น้อง มีศรัทธามากในบุญมหาชาติครับ
เมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้ว ก็ได้เวลาแห่กันเทศไปยังวัดศรีนวลแสงสว่างอารมณ์ ซึ่งเป็นสถานที่เทศมหาชาติของชาวชุมชนบ้านชีทวนในปีนี้ เพราะแต่ละปีจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปในชุมชนมาโดยตลอด เมื่อขบวนกันเทศมาถึงวัด พระก็จะเริ่มเทศกันแรกก่อนค่ะ ภาษาที่ใช้ในการเทศเป็นการใส่หนังสือ คือเทศตามหนังสือใบลาน ภาษาอีสานเรียกว่าลำพเวท โดยการนำเอากันเทศมาแบ่งย่อยออกเป็นผูกหรือตอนได้ประมาณ 30-40 ผูก แล้วนำไปถวายวัดต่างๆ เพื่อพระสงฆ์จะได้นำมาเทศตามเวลาที่กำหนดไว้ โดยทั้งหมดจะเป็นอักษรธรรม การทำดังกล่าวชาวชีทวนเรียกว่าการใส่หนังสือค่ะ
ในจำนวนหนังสือ13กันใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมาแบ่งแยกออกเป็นกันย่อย สมมติอย่างทัศพรเนี่ย19พระคาถามันมีหนังสือเขาเรียกว่าเป็นผูกในจำนวนผูกหนึ่งอาจจะมาแบ่งย่อยออกเป็นสัก5กัน กันที่1กันที่2กันที่3กันที่4กันที่5แล้วก็ไปอาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์จากอารามต่างๆเขาเรียกว่าไปใส่หนังสือหรือไปนิมนต์นั่นแหละภาษาบ้านเราไปใส่หนังสือ ก็ไปนิมนต์พระเทศรวมกันแล้วมันก็หลายกันนะฮะก็แล้วแต่จะแยกถ้าว่าผูกใดเป็นผูกไม่ใหญ่หน่อยเขาก็อาจจะแบ่งเหลือไว้จาก3กัน2กันอย่างนี้เป็นต้นรวมแล้วอย่างของวัดเราที่ทำเดี๋ยวนี้ดูมันประมาณ60กว่ากันนะทั้งกันฉลมฉลองกันมาลัยหมื่นมาลัยแสนมีเยอะนะ
ตอนบ่ายๆของวันเทศจะมีขบวนกันเทศที่เรียกว่ากันหลอนมาถวายตลอดเวลา กันหลอนไม่ได้เจาะจงว่าถวายกันตอนไหน แห่มาตอนไหน พระองค์ไหนเทศอยู่ ก็จะถวายพระองค์นั้น กันหลอนโดยมากจะมาจากหมู่บ้านอื่นๆ ที่มาเอาบุญผะเหวดด้วย เพราะชาวอีสานถือว่าการเอาบุญผะเหวดนั้นเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ค่ะ และเป็นการเชื่อมความสามัคคีระหว่างหมู่บ้านด้วยกัน โดยการนำเอาบุญผะเหวดมาเป็นตัวเชื่อมโยง
ชาวบ้านเขาแห่กันเขาเรียกว่ากันต้น กันต้นนั่นเองแหละกันต้นเนี่ยหมายความว่าเป็นกันที่ญาติโยมจับฉลากขึ้นมา ใครถูกพระวัดไหนอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ถือว่าเป็นการทำเป็นการต้นของมาแต่ละคนเพื่อจะนำมาถวายพระคุณเจ้าวัดวันนั้นที่เราจับฉลากถูกไปสำหรับกันหลอนนั้นก็หมายความว่าเป็นกันที่รวบรวมกันทางในหมู่บ้านค่อยๆแห่ออกมาแห่ออกมาแล้วจะมาตรงกับพระองค์ไหนองค์ใดเทศก็ตามแต่การหลอนกันนั้นน่ะจะต้องถวายพระคุณเจ้ารูปนั้นอันนี้เขาเรียกว่าการหลอนหลอนมา <laughs> หลอนแห่มาในวันทีนี้การหลง หมายความว่าบางที่ก็หลังจากเสร็จบุญมหาชาติในวันหนึ่งวันเดียวนึงพอตอนเย็นมาก็พวกหนุ่มสาวชาวบ้านชาวเมืองก็ทำการหลงมาอีกทีเขาเรียกว่าหลงมา <laughs> เอามาถวาย พระเจ้าพระสงฆ์นั่นแหละบำรุงวัดศาสนาเรื่องก่อน
หลังจากแห่กันเทศเข้าวัดกันเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สำคัญของงานบุญผะเหวดก็คือการกินข้าวปุ้นหรือขนมจีนค่ะ เพราะชาวอีสานเรียกบุญผะเหวด อีกชื่อก็คือบุญข้าวปุ้น ในภาคอีสานขนมจีนจึงขาดไม่ได้เลยในงานบุญผะเหวดค่ะ
ภาคอีสานของเรานะคะ นอกจากมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ทุกคนก็จะรู้จักอาหารอร่อยๆนะคะ ที่มีรสชาติทั้งแซ่บและกลมกล่อมในภาคอีสาน แต่สิ่งหนึ่งที่มาทั้งเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ความเอื้อเฟื้ออารีของชาวบ้าน แล้วก็อาหารที่อร่อย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีต้นกำเนิดจากชุมชนค่ะ ในภาคอีสานของเราเรามีชุมชนที่เข้มแข็งมากมายเลยค่ะ หนึ่งในนั้นก็จะมีบ้านชีทวนที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ประกอบไปด้วยสิ่งที่เป็นธรรมชาติ และก็แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นวัดที่มีถึง 4 วัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่สำคัญที่สุดค่ะที่นี่เมื่อทุกท่านมาเที่ยวแล้ว เหมือนจะมาว่าเป็นลักษณะของการสัมผัสจริงๆ ในวิถีชีวิตของแบบชาวบ้านแบบลึกซึ้ง หรือที่เราเน้นในปีนี้คือเรื่องของการท่องเที่ยวเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้งค่ะ ท่านสามารถมาสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนในอยู่บ้านอีสานมาเรียนรู้การทำอาหาร เรียนรู้การทอผ้า และเรียนรู้วิถีชีวิต สิ่งเหล่านี้จะทำให้ท่านเกิดแรงบันดาลใจ สามารถไป create งานต่างๆได้ในชีวิตประจำวัน ที่สำคัญที่สุดค่ะ เราหาชีวิตที่เงียบสงบและมีความสุขสนุกสนานคละเคล้ากันไปไม่ได้แล้วในกรุงเทพนะคะ อยากจะเรียนเชิญทุกท่านค่ะ มาสัมผัสวิถีชีวิตแบบลึกซึ้งนะคะ ในพื้นที่ภาคอีสานสามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์เที่ยวอีสาน .com หรือ call center 1672 ค่ะ
บุญเทศมหาชาติหรือบุญผะเหวดเป็นบุญประเพณีที่ชาวอีสานให้ความสำคัญ และยังคงอนุรักษ์ไว้ จุดประสงค์เพื่อความสามัคคีกลมเกลียวของคนในชุมชน และระหว่างชุมชน โดยการนำเอางานบุญผะเหวดเป็นตัวเชื่อม ในปัจจุบันประเพณีบุญผะเหวดหรือประเพณีบุญข้าวปุ้น ยังคงมีให้เห็นทั่วไปในชุมชนของภาคอีสาน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปบ้างในแต่ละท้องถิ่น แต่ทุกท้องถิ่นยังคงมีความเชื่อและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่นตลอดไป เพราะฉะนั้น ประเพณีงานบุญผะเหวด จึงควรค่ากับการสืบสานสืบทอดให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสวพ FM91 ที่นำเรื่องราวดีๆและงานบุญประเพณีที่มีค่าควรแก่การอนุรักษ์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ติดตามรายการได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ